คุณเบื่อไหม อยากเล่นเกม Steam แต่ไม่มีบัตรเครดิต <gasps> วันนี้มีอะไรมานำเสนอ เรามาซื้อ Steam Wallet จากเซเว่นได้แล้ว โดยคลิกเข้าไปที่ Google โหลดนานแป๊บ จากนั้นพิมพ์ว่าซื้อ Steam Wallet ซื้อ Steam Wallet เซเว่นจากนั้นก็จะมีเว็บมามากมาย ให้เราเลือก วิธีการซื้อ Steam Wallet ที่7-Eleven ฉบับ 100%จากนั้นเข้าไปเลยที่เว็บ tgpin.th จากนั้นคุณก็มาดูครับ วิธีการเลือกซื้อ Steam โค้ดที่เซเว่นเดินเข้าไปที่หน้าเคาน์เตอร์ และบอกพนักงานมาชำระเคาน์เตอร์เซอร์วิส 2 หัวข้อที่ใช้ก็คือมือถือ อินเทอร์เน็ตเกม 3 ใช้บริษัทก็คือ Unitas ออนไลน์และเกมท็อป 4 รหัสบริการก็คือ 02 ให้บอกว่าเป็นสมาชิกใหม่ด้วยนะจ๊ะ จากนั้นบอกราคา Steam Wallet ที่เราต้องการที่เราต้องการแก่พนักงานเลย เมื่อเราได้รับสลิปแล้ว ให้เรานำ serial number ไปที่ Steam ของเรา คลิกเข้าไปที่ Steam จาก Copy แล้วก็เปิดใช้ Steam นะครับเพียงแค่นี้ครับ พวกคุณก็จะได้ Steam Wallet มาใช้และซื้อเกมใน Steam ซึ่งตอนนี้ลดราคา บอกเลยว่าต้องรีบหามาแล้ว